นักเรียนที่รักดีทุกรูปสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับขอต้อนรับนักเรียน ทุกรูปนะครับที่เดินทาง ตั้งอกตั้งใจมุ่งหน้าเข้าสู่ โรงเรียนศรีเกษตรวิทยายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแต่เป็นที่ภาคภูมิใจผมในนามผู้บริหาร โรงเรียนนะครับแต่ดีใจกับครูบาอาจารย์ล้วนแต่เป็นจากอำเภอประยุก็หลายรูปและอำเภอเมืองอีกก็หลายรูปนะครับที่เป็นนักเรียนใหม่นะครับดังนั้นโรงเรียนศรีเกษตรแต่ยินดีต้อนรับแต่นักเรียนทุกท่านทุกรูปเลยนะครับตอนนี้ขอใช้ว่าเป็นนักเรียนนะ ฟังจากท่านประธานในพิธีหลวงพ่อพระครูสุตตะกัลยาณคุณ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองศรีสะเกษท่านพูดว่าการศึกษาไม่สายกับชีวิตกับอายุนะครับแต่ท่านพูดถึงการศึกษาเนี่ยแต่ท่านมีโอกาสน้อยกว่าพวกท่านนะครับมีโอกาสน้อยมากแต่ท่านตั้งอกตั้งใจบวชแล้วไปที่กรุงเทพไปศึกษาโรงเรียนกับครูบาอาจารย์ ไม่มีโอกาสเหมือนพวกท่านนะครับฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มีโอกาส ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจ ศึกษาโรงเรียนนะครับเป็นโครงการที่ทางโรงเรียนศรีเกษตรวิทยาได้ประชุมได้พิจารณาแล้วว่ามีนักเรียนพิเศษก็พิเศษจริงๆเรื่องที่จะคุยให้นักเรียนได้ฟังวันนี้การประถมนิเทศ เรียกว่าจุดเริ่มต้นแต่วันนี้จะเริ่มต้นว่าดีมาก มีครูบาอาจารย์ พระเถระมาให้กำลังใจ อย่างหลวงพ่อพระครูโพธิริสารธรรมนี่ก็มาให้กำลังใจท่านจะมีนักเรียนตัวน้อยมาด้วยแต่มาให้กำลังใจ ท่าน พระมหาพุทธิวัฒน์นี่ก็ทำงานฝ่ายกองเลขาระดับจังหวัดศรีสะเกษแต่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจดีย์แต่ท่านก็กำลังทำด็อกเตอร์ครับเนี่ยท่านพระครู พวัชชัยพระครูบดิกาพวัชชัยโสภณศิโลอันนี้เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับ แล้วจบม.6 ที่นี่ท่านก็ไปเรียนต่อศึกษาต่ออยู่ที่มหาลัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับแต่จบแล้วก็มาปฏิบัติมาช่วยงานครูบาอาจารย์อยู่ที่นี่วันนี้ท่านให้เกียรติมาดูแลมาให้กำลังใจเราท่านทั้งหลายนะครับแต่ฉะนั้นครูบาอาจารย์แต่ทุกรูปในนามผู้บริหารต้องขอ กราบขอบพระคุณ แต่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับที่มาให้กำลังใจส่วนเราท่านทั้งหลายที่เป็นนักเรียนดีใจ นะครับแต่ที่ได้มาอยู่ที่นี่ผมต้องบอกว่าชีวิตกับการเรียนนี่ไม่สาย วิสัยชีวิตคือการศึกษาวาสนาคือการกระทำอยากให้ชีวิตมีค่าต้องเริ่มด้วยการศึกษา เรียนแล้วต้องจบครับ เรียนแล้วต้องจบ ทุกคนเนี่ยมีจุดประสงค์เป้าหมายคือชีวิตเราการศึกษาเรียนแล้วต้องจบ นะครับเรียนแล้วต้องจบแล้วครูบาอาจารย์ที่มาที่นี่นะครับก็ขอฝากว่าวันนี้ในด้านกิจกรรมแต่ทุนการศึกษา อุปกรณ์เครื่องเขียนการเรียน นะครับทางงบประมาณทางเจ้าหน้าที่โรงเรียนแต่ อาจารย์มรจะจัดให้วันหลังนะครับขอเรียนให้ทราบได้แน่นอนครับ ยืนยันได้แน่นอนนะครับจากนั้นการเรียนการสอนที่นี่นะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่นี่ฉะนั้นก่อนที่ ท่านทั้งหลายจะได้พบกับครูบาอาจารย์ ขออนุญาตบันทึกภาพครูบาอาจารย์ท่านมีภาระงานที่จะต้องไปนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตบันทึกภาพก่อนที่หลวงพ่อหลวงพี่มีภาระงานก่อนขอนิมนต์เจริญพรครูโรงเรียนศรีเกษตรทุกท่านก่อนนะครับ นิมนต์เจริญพรครับครูโรงเรียนศรีเกษตรนะครับที่อยู่ใน ที่หอประชุมตรงนี้นะครับแต่ส่วนที่บริการน้ำดื่มน้ำเย็นก็บริการเลยนะครับไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าโรงเรียนเนี่ยเป็น โรงเรียนของท่านทั้งหลายทุกลูกทุกคนนะครับก็เป็นทำเป็นการเองที่วันท่านคุณครูเจริญพร เจริญพรท่าน ครูคนที่สิ่งและทางและก็ทุกท่านก็มีพนักงานที่ต้องแต่เดี๋ยว ถ่ายแล้วก็ขอคุณครูก่อนเนาะ